ย่อๆหน่อยย่อๆหน่อย อืม
เอาครับพบกับผมแบงค์แพนเตอร์ครับตอนนี้เราอยู่กับรายการ
อืม
Panther Fight นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับมวยสากลนะครับเยาวชนนะครับ1 ยก 2 นาทีนะครับทางด้านซ้ายมือชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะครับ แคนดี้ แคนดี้มาจากไหน แคนดี้ไผ่เดาะขอเสียงให้แคนดี้หน่อย ทางด้านโอ้โหทางด้านขวามือครับชื่ออะไรครับ
หยกครับ
ยกมาจากไหน
ไผ่เดาะครับ
หยกไผ่เดาะขอเสียงหน่อย โอเคบอกพ่อแม่มากันแล้วทั้งคู่นะโอเค นักสู้ครับที่1 นาทีพอ1 นาทีพอเวลานาทีเดียวพอนะครับ เซแมนพร้อมนักสู้พร้อมนะ ชก เอาครับเอาครับโอ้โห เอาครับคู่นี้ห้ามจับห้ามกระพริบตานะครับห้ามกระพริบตาเลยโอ้โหตอนนี้ลุยกันทั้งคู่แล้วแคนดี้ว่ายังไงโอ้โหแคนดี้สาวสาวแล้วตอนนี้นาทีเดียวโอ้โห โอ้โหมีการลงท้อง โอ้โหโอ้โห ยังไม่หยุดโอ้โหไม่มีหยุดไม่มียอมกันไม่มียอมกัน30 วิแล้วตอนนี้ยังไม่มีการยอมกันนี่หลบได้หลบได้ครับนี่ ยังไม่ได้ต่อยไอ้ หลบได้โอเคเฮ้ยโอ้โหโอ้โหมันจัดจัดสุดยอด เอาละโอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาครับยังไม่เป็นอะไร10 วินาทีสุดท้าย10 วินาทีสุดท้าย10 9 8 7 6 5 4 3 2หมดเวลา โอ้โหปรบมือให้กับนักสู้ทั้งคู่หน่อยครับสุดยอดสุดยอดเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง มันนะเรามันไหม สนุกนะพี่ก็สนุกเหมือนกันแล้วทุกคนสนุกไหม โอ้ยสนุกมากๆคนละ500ครับ สุดยอด โอ้โห ตบมืออีกทีครับ คู่นี้รับรองได้เลยครับต้องมียกสองครับต้องมียกสองแน่นอนเดี๋ยวภาคสองต้องมา